สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังที่น่ารักครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอย วี ไอ พี ครับ จากช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ ฮานอย วี ไอ พี เมื่อวานมา เก้า นะครับ เมื่อวานมา เก้า มี สี่เก้า ครับ มา ห้าเก้า มี ห้าสี่ มา เก้าห้า เออ จริงๆเนาะ ผมก็แปลกทำไมผมไม่เอา ห้า ห้าเก้า ด้วย มี ห้าสี่ ขอขอขออภัยแล้วกัน <laughs> โอเคครับ ยังไงมาลุ้นกันต่อครับสำหรับฮานอย วี ไอ พี วันนี้ครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ วันนี้วันที่ สิบสอง นะครับ ช่องผมดีนะ ผมรายงานวันที่ด้วยนะ <laughs> วันนี้เด่นสุด เด่นสุด เด่นสุด เก้า ครับ เด่นสุด เก้า ลอง สี่ ครับ เนาะ ลองเลือกเล่นดู ชอบ เก้า เล่น เก้า ชอบ สี่ เล่น สี่ แต่ส่วนตัวผม ผมชอบ เก้า นะครับผม สองเก้า สี่เก้า เจ็ดเก้า แปดเก้า สองสี่ แล้วก็ สักครู่นะ ผมเขียนตัวอะไรวะเนี่ย อ๋อ เจ็ดสี่ โอเคครับ ร้อย มัดอะไรมัด เอาตัวรองมาใส่หลักร้อยก็คือ เก้า ครับ เอ้ย ขอประทานโทษครับ คือ สี่ พูดผิดเพื่อถูก พูดผิดพูดถูก อ่ะ พูดผิดพูดถูก อ่ะ ถูกแล้ว <laughs> ครับ เนี่ย ยังไงก็ลองพิจารณาดูครับ สำหรับฮานอย วี ไอ พี ออกผลหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ อย่างที่ผมบอกไปบางครั้งแปรผันตามกันเนาะ สัมพันธ์กันระหว่างอาจจะฮานอยพิเศษหรือฮานอยปกติมาฮานอย วี ไอ พี ยังไงก็ฝากไว้พิจารณาครับ ชอบแนวทางนี้กดติดตามไว้นะครับ และท่านจะไม่พลาดทุกคลิปที่ผมลงเนาะ ในกรณีมีโฆษณาครับ รบกวนอย่ากดข้ามนะครับ ครับ ขอ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ เฮงๆรวยๆทุกท่านครับ